สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุการรัตนเลิศนุสรณ์ สังกัดสาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้ทางสาขาวิชาร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลได้มาดำเนินการพัฒนาชุมชน หมู่บ้าน ละแหง หมู่ที่สอง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ในการที่จะช่วยพัฒนาชุมชนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ช่วยในการ แนะนำให้ชุมชนเนี่ยได้นำเอาวัสดุเหลือใช้จากการทำนาเนี่ยมาแปรรูปเพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาการทำนาข้าวของหมู่ที่สอง บ้านละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ด้วยหัวเชื้อราอัดเม็ดของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งหัวเชื้อราอัดเม็ดตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษในการที่จะช่วย เร่งการย่อยสลายวัสดุเหลือใช้จากการทำนาเนี่ยให้กลายเป็นสารปรับปรุงชีวภาพที่มีคุณสมบัติพิเศษ อันที่หนึ่งก็คือช่วยเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวเนี่ยได้ ผลผลิตที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไร่เนี่ยจากปกติ สองเท่าด้วยกัน แล้วก็ทำให้สภาพดินในนาข้าวเนี่ยนะคะมีสภาพความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืช นอกจากนี้เนี่ยการใช้สารปรับปรุงดินจากวัสดุเหลือใช้ของชุมชนเนี่ยยังช่วย ในการควบคุมโรคให้กับต้นข้าวได้ด้วย แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับต้นข้าว ซึ่งวันนี้ก็ได้ มีชาวบ้านของ หมู่สอง อำเภอระแหง จังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้มารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะดำเนินการ ผลิตสารปรับปรุงชีวภาพจากวัสดุเหลือใช้จากการทำนาให้กลายเป็นสารปรับปรุงชีวภาพด้วยหัวเชื้ออัดเม็ดของราชมงคลเราสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาเกษตร จากการที่ชาวนาเนี่ยได้นำเอาสารปรับปรุงชีวภาพ ด้วยหัวเชื้ออัดเม็ดนะไปพัฒนาการทำนาข้าวเนี่ยก็จะทำให้ชาวนาเนี่ยลด ต้นทุนการผลิต แต่สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรชาวนาได้ จากหนึ่งไร่ที่ปกติชาวนาได้ผลผลิตประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยนะก็จะ หลังจากที่ใช้สารปรับปรุงชีวภาพด้วยหัวเชื้อราอัดเม็ดของราชมงคลธัญบุรีแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ไร่หนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ และ นอกจากนี้เนี่ยชาวบ้าน ที่ใช้สารปรับปรุงชีวภาพในการทำนาไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือยาปราบวัชพืชนะในการที่จะกำจัดศัตรูแมลง กับต้นข้าวอะไรต่างๆนะคะแล้วก็สามารถทำให้ชาวนาเนี่ยนะคะได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นแล้วยังได้ลดต้นทุนการผลิตทำให้ได้กำไร นะคะสุทธิให้กับชาวนาเนี่ยประมาณ ห้า เท่าด้วยกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนดีนะของสารปรับปรุงชีวภาพที่เราควรจะสนับสนุนให้ชาวนาในชุมชนละแหงและก็ชุมชนอื่นๆของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้นำไปพัฒนาการปลูกข้าวร่วมกับสารปรับปรุงชีวภาพจากหัวเชื้อราอัดเม็ดเพื่อที่จะทำให้ ชาวนาได้ผลผลิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้กำไรสุทธิที่เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญก็คือการใช้สารปรับปรุงชีวภาพอันนี้จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็เป็นผลดีกับผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคจะได้ทานข้าวที่มีคุณภาพดีนะคะแล้วก็ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนที่เป็นอันตราย หลังจากที่เรารับประทานข้าวไปทุกวันแล้วนะคะก็นี้ก็เป็นส่วนดีที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยากจะ พัฒนาชุมชนนี้ให้เป็นชุมชนตัวอย่างสำหรับการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยหัวเชื้ออัดเม็ดของราชมงคลร่วมกับสารปรับปรุงดินชีวภาพในการปลูกข้าวของหมู่สองอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ขอบคุณค่ะ
เอ่อคุณพี่ครับเอ่อเอ่อช่วยบอกชื่อนิดนึงฮะแล้วอยู่อยู่บ้านไหนตำบล
อ๋อ อ๋อฉันนางศรีนวลเอกเอี่ยมค่ะ อยู่บ้านหมู่สอง บ้านเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ หมู่สอง ตำบลละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมค่ะ
ครับปกติคุณพี่นี่ทำอาชีพอะไรอยู่
ทำนาค่ะ
อ๋อทำงานครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อเมื่อเมื่อวานกับวันนี้มาอบรมเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อ เรื่องเกษตรอินทรีย์ค่ะ ปุ๋ยชีวภาพค่ะ
เอ่อคุณคุณพี่คิดว่าที่ที่เรามาอบรมเนี่ยก็อ่าปุ๋ยหมักเนี่ยนะ
ค่ะ
จะมีประโยชน์อะไรไหม
อ๋อมีประโยชน์เยอะค่ะ
คือ ครับ
อ่า ลดต้นทุนค่ะ ก็จะได้มีไอ้เงินเหลือเยอะค่ะ
เอ่อถ้าคุณพี่เปรียบเทียบระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยอ่าคิดว่ามันจะต่างกันไหมเคยลองใช้หรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะค่ะ
ยังไม่เคย
ก็จะลองทำดูค่ะ
ครับ ครับคุณพี่ช่วยแนะนำชื่อนิดหนึ่งครับ
อ่าหนูนางศรีนวลงามสะอาดค่ะ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับสอง หมู่สอง ตำบลละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ
อาชีพหลัก
อาชีพหลักก็คือทำนาค่ะ ส่วนมากที่หนูทำตอนนี้ก็คือว่าใช้ สารเคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมี แต่วันนี้ได้มาอบรมเรื่องปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็การใช้ปุ๋ยชีวภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิต จะได้มีรายได้เหลือเยอะขึ้นค่ะ
ๆโครงการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญญะเนี่ยเอ่อในเมื่อลงโครงการเนี้ยพี่มีความรู้สึกยังไงกับการ
ดี
จัดโครงการนี้
ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ข้าวเหลือราคาประมาณ หกพัน เนี่ย ชาวนาถ้าเผื่อทำนาได้ไม่ได้ไร่ละเกียนเนี่ยขาดทุนอย่างเดียวถ้าใช้สารเคมี แล้วก็ถ้าเผื่อใช้ปุ๋ยชีวภาพอันนี้ที่ มหาลัยมาแนะนำเนี่ยอาจจะเหลือ การลงทุนจะลดลงแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
อันนี้มีผลมาจากวันนี้ที่เราเรียนหรือเปล่าเรื่องต้นทุนการผลิต
ใช่ค่ะ จะได้ ถ้าใครนำเอาไปใช้มันน่าจะลดต้นทุนได้เยอะค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยเอ่อเราเราผลิตผลของการทำเกษตรเนี่ยเราเคยคิดบ้างไหมเรื่องต้นทุนการผลิตพวกนี้
ตอนนั้นไม่ค่อยได้คิดเพราะว่าราคาข้าวเนี่ยแพง ราคาข้าวอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน แต่เราลงทุนไปอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ก็พออยู่ได้ก็อยู่ได้ แต่ตอนนี้ ข้าวขายได้ประมาณราคาเกียนละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเนี่ย ต้นทุนไปแล้วอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ถ้าเผื่อ มีโรคระบาดหรือว่า <coughs> ข้าว มีปัญหาเนี่ย ไอ้ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้น กำไรที่เราจะได้ก็น้อยลง หรือบางครั้งเนี่ย ถ้าเราทำนาไม่ได้ไร่ละเกียนเนี่ย ก็ไม่ได้กำไรค่ะ
ค่ะ อาจารย์โชติมาโชติกาเสถียรนะคะ จากสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ วันนี้นะคะได้มาคุยกับชาวบ้านที่ระแหงนะคะ ในการที่อธิบายในเรื่องของการ คิดต้นทุนในการผลิตข้าวแบบอินทรีย์ก็คือใช้ปุ๋ยชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนะคะ โดยการที่จะสอนชาวบ้านให้กลับมาใช้ปุ๋ยเคมีหรือการผลิตอย่างธรรมชาติเพื่อลดต้นทุนนะคะ ในวันนี้นะคะชาวบ้านก็ยินดีนะคะ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปลูกข้าวนะคะ เพื่อที่จะทำให้ ชาวบ้านเนี่ยได้กำไรมากขึ้นจากการผลิตข้าวค่ะ
ครับสวัสดีครับผมธนเดช จะบังนะครับเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลระแหง นะครับซึ่งวันนี้ทาง มหาวิทยาลัย ราชมงคลธัญบุรีนะครับได้มา จัดทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักโดยใช้จุลินทรีย์หรือเชื้อรานะครับซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อต่อ ชุมชนประกายแก้วพัฒนาหมู่สองอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากในสภาวะปัจจุบันเนี่ย ปัญหาราคาข้าว ต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ทุกคนทุกคนคงจะทราบว่าราคามันตกต่ำเนื่องจากว่าโครงการไม่ว่าจะเป็นรับจำนำข้าวหรือโครงการประกันราคาต่างๆเนี่ยมันเป็นโครงการที่มีกำลังเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งแนวทางที่ประชาชนในพื้นที่ที่มุ่งก็คือก็ต้องช่วยเหลือตัวเองโดยหาวิธีวิธีการในการลดทุนการต้นทุนการผลิตเพื่อที่จะให้เหลือส่วนต่างของกำไรเพิ่มขึ้น ซึ่งวันนี้ทางมหาวิทยาลัย ราชมงคลเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับนำความรู้ มาเผยแพร่นะครับซึ่งผมก็คิดว่าโครงการนี้ เมื่อนำไปใช้ในพื้นที่นะครับประชาชนจะได้รับประโยชน์เป็นอย่างมาก ครับวันนี้ทางมหาวิทยาลัย ราชมงคลธัญบุรี ทางคณะอาจารย์ได้มาสอนในเรื่องของการคิด คำนวณต้นทุนเนื้อเรื่องของการผลิตคือเรื่องของการใช้ปุ๋ยซึ่งจากการที่เราใช้ ปุ๋ยที่เราหมักเองเนี่ยจะทำให้ต้นทุนในการผลิตลดลงเป็นจำนวนมากนะครับเป็นแทบจะเป็น เหลือหนึ่งในสามของที่จะต้องจ่ายถ้าเผื่อเราใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งนอกจากที่ปุ๋ยเคมีถ้าเผื่อเราใช้เนี่ยจะมีผลกระทบอย่างมากนะครับถ้าเผื่อใช้ในระยะยาวก็คือในเรื่องของทำให้ดินแข็งแล้วก็ในเรื่องของ เราต้องใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่า ดินที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเสื่อมสภาพไป ไปตลอดเวลาตามจำนวนที่เราใช้ในการเพาะปลูกนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยหมักที่ทางอาจารย์มาแนะนำในวันนี้เนี่ยครับ ดินก็จะดีมีสภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ลดจำนวนการใช้ปุ๋ยแล้วทำให้มี กำไรเพิ่มขึ้นในการผลิต ข้าวนะครับ
ใช้ในการผลิตประมาณร้อยกิโลก่อนนะคะ อันนี้คือส่วนของขี้งัวที่เราจะใช้เป็น ส่วนผสมในการผลิตสารปรับปรุงชีวภาพ และมันจะมีพวก วัสดุ เอ่อเหลือใช้จากการเกษตรอะไรต่างๆไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราทำออกเม็ดมันจะมีเครื่องปั่นบดนะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ อันนี้ปกติถ้าตันหนึ่งเราก็จะใช้ขี้งัวเนี่ยประมาณ เอ่อสี่ร้อยใช่ไหมเราอันนี้เราไม่ถึงเราทำแค่ร้อยกิโลก่อนนะคะ ส่วนที่สองก็คือส่วนอันนี้เป็นส่วนของขี้แดดที่จะใช้ปรับสภาพ พี เอช ของดินนะคะ ดินที่มันเป็น เอ่อด่างที่มันเป็นกรดไม่ดี เราก็จะใช้ไอ้ขี้ไอ้ขี้แดดตัวเนี้ยเป็นตัวปรับสภาพ พี เอช ให้กับดินนะคะ ซึ่งในในตรงวัสดุเหลือใช้ตรงนี้เนี่ย มันจะมีพวกอะไรคะธาตุอาหารนะพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสที่จะช่วยเร่งดอกเร่งผลให้กับเราได้ด้วยนะคะอันนี้จะดีมากเลย แล้วก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยรสชาติดีนะคะไม่ไม่ไม่ขมนะคะ แล้วจะหวานกรอบอร่อย อันนี้จะเป็นส่วนที่จะทำเพิ่มรสชาติของมันนะคะ อันนี้
ที่แดดใช้กี่กิโลอาจารย์
นะคะ อันนี้ใช้นิดเดียวค่ะ แต่นี้เราผสมกองใหญ่ เดี๋ยวมันก็จะยุบลง และส่วนที่สามก็คือส่วนของแกลบที่เราได้จากการสีข้าวแล้ว นะคะอ่าเทลงไปลูกแกลบ ขี้แดดนาเกลือตรงนี้ก็จะช่วยปรับรสชาติของพืชผักผลไม้เราไงคะก็ใส่เข้าไปด้วย
ปุ๋ยข้างนอกก็ได้นะครับไม่เป็นไรเปื้อนไม่เป็นไร
อันนี้แกลบเนี่ยเราใส่เข้าไปเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปในต้นไม้แล้วเนี่ยดินมันจะได้ไม่แข็งนะคะมันจะช่วยปรับสภาพความร่วนซุยของดินนะคะแต่ถ้าไม่มีแกลบเราจะใช้ตัวอื่นก็ได้ที่มันเป็นพวกเส้นใยนะคะในชุมชนดัดแปลงได้นะคะอันนี้ อันนี้เราก็ทำการคลุกเคล้านะคะส่วนผสมอันนี้ให้ดีแล้วก็เอาน้ำหัวเชื้อที่เราเตรียมไว้ นะคะ อีกอันหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือมันต้องมีพวกกากน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราต้องเอาละลายเอาหนูเอาที่ละลายน้ำกับน้ำหัวคนเสร็จแล้วเราก็เอาไปลดในกองนะคะก็ใส่เข้าไปนิดเดียวนะคะนี่ไม่เยอะ ลดลงไปในวัสดุเนี้ยให้พอมันหมาดๆไม่ต้องให้แฉะนะคะเพราะถ้าแฉะเนี่ยเชื้อมันจะเดินไม่ดี
ใส่หัวหน้าว่าถ้าเราใส่เคมีไว้เที่ยงแล้ว และอันนี้จะใช้ได้
ได้ค่ะไม่เป็นไรก็มันจะปรับสภาพดิน แล้วดูว่าผลผลิตมันจะต่างกัน ไม่ต้องเสียค่าปุ๋ย ไม่เจอเลย แล้วก็ผสม ผสมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันเดิน เอาน้ำลดอีกทีนึง ไปได้ ยังสดอยู่
เขาทำนาห้าไร่เขาก็ไปใส่นา
ได้